ฮัลโหล ฮัลโหล จากคลิปคริสต์มาสครั้งที่แล้วที่ใบได้ลงไป แล้วมีหลาย ๆ คนบอกว่าพี่ใบมันเพิ่ง October เองทำไมจัดต้นคริสต์มาสแล้ว นี่ค่ะ วันนี้ใบจะพาไปดูร้านค้าที่สวีเดนนะ แก ใด ๆ คือที่สวีเดนเอาของมาขายตั้งแต่กันยา แกเชื่อฉันหรือยังแล้วว่าคนสวีเดนอะค่อนข้างเห่อคริสต์มาสแค่ไหน มันเป็นเทศกาลที่แบบทุกคนตั้งตารออะรวมถึงใบเองด้วย เพราะใบชอบเทศกาลนี้มาก เตรียมห่อของขวัญให้เจ้าออตัวเล็กของเรากันเลย <laughs> นี่ทุกคนแล้วในร้านค้าคือมีแต่ของน่ารักเต็มไปหมดเลยอะคือมันก็จะเป็นโซนคริสต์มาสไปเลยนะโซนหนึ่งมีแต่ของคริสต์มาสทั้งนั้นเลย ไม่ว่าจะเป็นกระดาษห่อของขวัญที่ห่อของขวัญของตกแต่งบ้านเครื่องใช้ในครัว ในห้องน้ำในห้องนอน หรืออะไรที่เกี่ยวกับคริสต์มาสมีหมดเลย แล้วนี่คือใบมาสะดุดมุมนี้มาก ใบชอบต้นคริสต์มาสมากๆเลยอะโดยเฉพาะไอ้สีสีหลายสีเมื่อกี้นี้ แล้วก็นี่ที่ห้อยคริสต์มาสกับกระทอมเต้นที่มันเป็นสีพาสเทลอะน่ารักยืนดูอยู่นานมากสรุปได้น้องกลับบ้านค่ะ เราก็ได้ไอ้ที่ห้อยๆที่เป็นสีพาสเทลด้วยนะ แล้วนอกจากนี้พี่ใบก็ใส่ต้นคริสต์มาสต้นนี้มาด้วย นี่ อันที่มันเป็นหลายๆสีเลย ชอบมากมันดูสดใสดีอะใดๆคือราคาไม่แพงเลยนะทุกคน แล้วจะกระซิบทำไม <laughs> นั่นแหละทุกคนดูดิ คือของตกแต่งเยอะมากๆ มีแต่แบบคริสต์มาสทั้งนั้นเลยอะอยากให้ถึง December ไม่ไหวแล้ว และนะทุกคนกะว่าจะออกมาทำคอนเทนต์ถ่ายให้ดูเฉยๆ สรุปได้ของติดมือกลับบ้านมาเยอะมาก หาเรื่องเปลืองตังค์อีกเลยใบ นี่จิ๊กซอว์อะไรเนี่ยก็เป็นคริสต์มาสหมดเลยนะ แล้วก็อันนี้ทุกคน อันเนี้ยมันจะเป็นโคมไฟเทียนค่ะ คนที่นี่ส่วนใหญ่อะจะมีไอ้เจ้าเนี่ย วางอยู่ที่หน้าต่างบ้านค่ะ แล้วก็มีเกือบทุกบ้านเลย ดูดิ มีของให้เลือกเยอะมาก อุ๊ย อันนี้ก็น่ารัก เป็นน้องกวางแล้วก็มีหิมะปลิวข้างในกับซานตาคลอส <laughs> และที่ขาดไม่ได้ julmust ค่ะ เครื่องดื่มประจำเทศกาลคริสต์มาสของสวีเดน นี่เลย เอาเป็นว่าพอแค่นี้ก่อน เดี๋ยวรอบหน้าใบมารีวิวให้ดูใหม่นะคะ และก่อนจากกันสำหรับใครที่อยากเล่นเกม Eggy Party เกมสนุกสนุกมีน้องไข่ตุมุตุมุมาวิ่งน่ารักน่ารักแบบนี้กับพี่ใบ กดลิงก์หน้า bio ได้เลยค่ะ รีบๆมาเล่นด้วยกันนะ หาคนแบก rank อยู่ <laughs>